คมจริงๆครับพี่น้องใช้ดีมากมีดเล่มนี้เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งเป็นมีดพร้าด้ามเหล็กคมโค้งนะครับ ด้ามต่อจะมี 2 ขนาดนะครับ คือความยาว 6 นิ้วและ 11 นิ้ว เล่มนี้เป็นความยาว 11 นิ้วนะครับ เป็นด้ามต่อไม้ไผ่ที่ให้ความเหนียวนะครับ เหมาะสำหรับงานถางนะครับ เล่มนี้รับคมพร้อมใช้งานนะครับ ได้ไปแล้วใช้งานได้เลยนะครับ คมมากไม่ว่าจะเป็นงานถางงานตัดก็สามารถใช้งานได้นะครับ มีดคมโค้งคุณสมบัติในการฟันก็คือ สิ่งที่เราฟันจะไม่หนีออกจากคมมีดนะครับทำให้มีประสิทธิภาพในการถากถางมากกว่ามีดคมตรงทั่วไปนะครับ สังเกตดูการถากถางกิ่งไม้ไผ่กิ่งเล็ก ๆ นะครับ กิ่งไม้จะไม่หนีออกจากคมมีดนะครับทำให้การฟันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีดเล่มนี้มาพร้อมกับด้ามที่มีความยาวที่เหมาะสมนะครับ ใช้ในการถากถางทำให้เพิ่มระยะในการฟันและเพิ่มแรงเหวี่ยงที่เหมาะสม และที่สำคัญนะครับ มีดเล่มนี้ทางร้านรับคมมาให้แล้ว ไม่ต้องไปรับคมเพิ่มนะครับ รับรองว่าคมกริบแน่นอน ต่อไปมาดูความคมกับไม้ไผ่ท่อนนี้กันบ้างนะครับ ก็คมมากนะครับ มีดเหล็กแหนบของเรา